สวัสดีครับกับผมครูสุขสันต์การสะอาดครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย บัณฑิตพราหมณ์จากสำนักเชตวัน วิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทยครับเมื่อในกสิมา ว่าบทสูตรขวัญสำหรับครูเกษียณอายุราชการเนาะ ครับ เนื้อหาสิเป็นจังใดครับก็ลองฟังเบิ่งครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีสี มือนี่แม่นมืองามย่ำนี่แม่นย่ำดี อาทิตย์ชัยศรีสวัสดีลาโภ นะโมพุทธายาขอเดชเดชาเดโชองค์พุทโธธัมโมสังโฆ ให้มาปกป้องนะเราพี่น้องของเจ้าคู่สุคน นะ บัดนี้ผู้ข้าหมอพราหมณ์สุขสันต์การสะอาดสิได้ขอโอกาสอนุญาตบัดนี้เลิกดีแล้วสิสู่ขวัญ นะ จึงขออัญเชิญองค์ไทยเทวราชราชาผู้มีหูตาทิพย์อยู่สวรรค์ทั้งฟ้า โปรดได้มาทุกสันหันลงมา ทางลุมมาสุมโมพวกขายาลอสาอยู่นั้น นะ มาประทานพรให้อวยชัยทุกหมู่ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท้มนุษย์คน นะ บัดนี้ได้เริ่มต้นเข้าสู่พิธีการขอประทาน เดชะชนะภัยทั้งหลายด้วย มหาละลวยลาบเลื่อนทำแนวใดก็ให้ง่ายให้สบายผ่านพ้นผลได้ดังปาสงนะ ตรงมาในวันนี้มันสำคัญคักเอานี้ย้อนว่ามีครูอาจารย์แห่งเจ้าข้าวนี้ได้กาเสียน นะ จบบทเรียนมาแล้วชีวิตราชการได้พบพานเอาคักลวงเลย มาแล้วมีหลายแนวหลายเว้าขันเอาคู่สุย่างได้ทั้งย่างได้ทั้งวิ่ง มาแล้วคู่สุแนว นะ ทำหน้าที่เลิศแล้วเป็นครูได้สอนสั่งตั้งแต่เป็นครูผู้น้อยเงินเดือนหน่อยก็บ่หลาย นะ สาธยาย ตั้งแต่พุ่นบุญมีได้เข้าสู่ได้เป็นครูสอนตั้งแต่แรกเริ่มประเดิมเข้าแต่เก่าหลัง นะ ปานิท่านตั้งมั่นหลายหมื่นวันตั้งต่อขอเป็นครูแต่มือนั่นขยันสู่บ่ถอย ค่อยประสิทธิ์ความหูมีอยู่อย่างเต็มใจค่อยแก้ไขพัฒนาทั้งอาคารสถานที่ มีเมตตากรุณาถึงศิษย์ด้วยได้อำนวยทุกๆอย่างสร้างความดีอยู่บ่แพ้ ดูแลช่วยทุกหน่วยงาน นะ ทั้งราชการชาวบ้านอนาไม่ได้ภายเพิงถึงฮอดวัดหมู่นั้นปันให้อยู่บ่เศร้า บ่มีเขาสาแล้วมีแต่เฮาซอยสร้างก่อทั้งอบต.กับพ้องนั้นสำคัญแท้ได้ร่วมกัน นะ ได้คบคันสาแล้ววิชาการ ก็ได้ผ่านทั้งบริหารรอบด้านประสานให้แม่นสู่คน นะ ภารกิจมากล้นประเมินผลก็ได้ผ่านมาตรฐานการศึกษาทั้งกีฬากับพ้องนั้นขันสู่สู่อัน นะแต่ละวันคู่เว้าหน้าเสาธงทำหน้าที่หวังให้ศิษย์เป็นคนดีมีความคิดรอบลูกกตัญญูนั่นสิซอยสู้ ความเป็นคู่นั้นเลิศล้ำอุปถัมภ์นำทุกฝ่ายหวังให้ศิษย์ทุกนางนายได้เจริญก้าวหน้าศรัทธาท่านบ่หวั่นไหว นะ กู้ดีใจบ่มีลามุทิตาอยู่เป็นนิดเมื่อลูกศิษย์สำลิดแล้วปานได้แก้วหน่วยมณี นะ พอมาถึงบัดนี้เลือแจวมาจอดฟังมาขึ้นหอดความหลังตั้งแต่มีขีดบังยังสิได้ลาวาง นะทางมุงซุ่มพี่น้องยังปองดองเด้อมันแก่นยินดีน้ำเหลือแสนคู่เกษียณในครั้งนี้สุขีทอนนะท่านเอ๋ย จงสะเบยในครั้งนี้มีเวลาได้พักผ่อนได้ไปนอนอยู่บ้านสำราญลื่นชื่นกมล นะ บ่สารวนสาแล้วทำแนวใดได้พร้อมพังให้มีพลังอยู่สู้มือจังคือแท้พ่อแม่คู่ เด้อ ค่อยดูแลลูกเต้าหลานเหลนให้มันใหญ่เห็นลูกหลานก้าวไกลได้เจริญมากล้นคนได้แม่นยอกย้อ พอแต่ถึงเวลาแล้วสิพาเรียกเอาขวัญขอเชิญชวนทุกคนได้โฮแซวเสียงห้อง ลองตะโกนเอาเด้อเชิญขวัญเด้ออย่าสาด่วนเชิญขวัญคู่เด้อมือนี้ วันนี้ให้ตาวมานะ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย นะ ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไป ปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยว มากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจ้อยจ้อยขวัญเจ้าให้เต้ามานะว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปประชุมอยู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขวัญเจ้าไปประชุมสัมมนาขวัญเจ้าไปทัศนศึกษาทั้งใด ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่กระทรวงหลวงไปทั้งใต้ขวัญเจ้าไปเข้าค่ายไปไฟทั้งเหนือขวัญเจ้าไปลงเรือล่องแพทั้งพุ่น บุญเจ้าไปทั้งกำทั้งเล่าวหรือพม่ามาเลเซียไฟใต้เขมรนั้นให้ดันมานะ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย นะ ขวัญเจ้าไปทั้งพุ่นทางเวียงจันทน์ให้เจ้าเต้าอย่าไปเย้ามือเนี่ยวันนี้ให้เต้ามา แม่นาที่ทางน้ำคันเห็นควันให้รีบส่งละมาเด้อปูนาโคยานาขี้นาคน้ำให้น้ำอยู่ว่าทรงควัน นะ ว่ามาเยอะควันเอ๋ย เด้อ ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องสอนนักเรียนที่เคยอยู่ขอกุศลบุญซอยอยู่ขวัญนั้นให้เต้ามานะว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายทั้งแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาโฮม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมกิ้วขวัญทองน้อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากต้านเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผ่นหลังไหล ละไมนั่นแม่นขวัญหู ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เด้อ เอ๋ยคันแม่นขวัญมาแล้วพามสิเล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือล้นขอทุกคนทวนนา รับเอารีบด่วนขอเสินส่วนพี่น้องพ้องท่านให้รับเอา เด้อ สิทธิกาลิยาตคาคโตสิทธิลาโภนิลันตลังสิทธิเตโชชโยนิจัง ขอให้เจ้านี่ได้มีทรัพย์เนืองนอง เงินไหลกองทองไหลมาอยู่สุวรรณบ่มีเว้น อันแม่นขอเข็นให้ให้มีชัยเหนือทุกหมู่ขอให้อยู่แซมซอยเย็นจ้อยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลลังนมาโฮมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เพ้อไผแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อให้มีล้นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่เมื่ออย่ามีพ้องขาดเขิน คนสรรเสริญย่อย่องสมควรดอกเด้อท่านพระนิพพานเป็นที่ตั้ง สาแล้ว ผู้สุคน เดินเด้อจยตุภวังชัยมังคลา นาก็ข้าเทิน